สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 บริหารงานโดย
ศึกษานั้น
นายยงยุทธ พรหมแก้ว
มันเป็นส่วนของการบริหารการจัดการ
ได้มีบทบาทในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ
อย่าไปแยกส่วนของการ
ประสาน
ดำเนินงาน
ส่งเสริม
เพราะการศึกษานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการจัดการ
สนับสนุน กำกับดูแลสถานศึกษา
และเป็นเครื่องมือของการดำเนินการ
ด้วยปณิธานการทำงาน
มันไม่มี
ที่มุ่งสู่มาตรฐาน
ผู้บริหาร
บริการเหนือความคาดหมาย
เยี่ยมใช่ไหมแย่
ภายใต้วิธีคิด
และก็ไม่มีผู้บริหารที่แย่
และวิถีปฏิบัติ
ในโรงเรียนที่เยี่ยม
ที่ทุกคนมุ่งสู่เป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน ด้วยหลักการบริหาร ถูกใจเป็นรอง ถูกต้องเป็นหลัก มีหน้าที่กำกับดูแลด้านการศึกษา ในระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งนี้เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จึงร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และสถานศึกษาร่วมพัฒนา ขับเคลื่อนการพัฒนาการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาเข้าร่วมพัฒนา ให้ดำเนินการตามแผนในระยะเวลา 2 ปี ให้มีความเป็นเลิศตามบันทึกข้อตกลง 5 ประเด็น ได้แก่ 1. การประกันคุณภาพการศึกษา 2. การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และการจัดการเรียนรู้ 3. การวิจัยเพื่อประกันคุณภาพการศึกษา 4. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการประกันคุณภาพการศึกษา 5. การนิเทศติดตามด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด
หลังจากนั้นมาอีก5 ปี
โดยมีคณะศึกษาศาสตร์
คณะที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาก็คือคณะศึกษาศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้ความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านวิชาการ
เพราะอะไรครับ เพราะว่า นอกจากเรื่อง ปากท้องเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแล้ว
โดยให้คำปรึกษา คำแนะนำ
เรื่องของคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ช่วยเหลือในการพัฒนางานวิชาการ
นะครับ
ตามบันทึกข้อตกลง
ตัดถนนไปว่าทำสวนไปก่อน
5 ประเด็น
โอเค
คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น บริหารงานโดย รองศาสตราจารย์ ดร.อิสรา ก้านจักร มุ่งผลิตครูมืออาชีพที่มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในศตวรรษที่ 21 ในการขับเคลื่อนโครงการ มีสถานศึกษาร่วมพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ การดำเนินงานภายในสถานศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ 5 ประเด็น สู่ความเป็นเลิศอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ได้แก่โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา ซึ่งเป็นแกนนำด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และมีโรงเรียนเข้าร่วม 10 โรงเรียน เป็นฐานในการพัฒนา โรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา บริหารงานโดย นายไกรสร พึ่งพบ มีกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ พัฒนาด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและกำหนดทิศทางของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนร่วมกัน คณะครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนแบบเชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน Core 5 Step ผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา เป็นแกนนำในการพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา ซึ่งเกิดจากการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงความร่วมมือของบุคลากรในองค์กร และร่วมกันพัฒนาระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อเกิดผลสำเร็จสู่สถานศึกษาตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข